คลิปนี้นะครับเราจะเดินทางกลับมาที่สปป.ลาวอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ปิดประเทศไปถึง 2 ปีด้วยกันด้วยสถานการณ์โควิดครับ มาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวของหลวงพระบางปี 2022 กันครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่คนไทยชอบไปกัน และสถานที่ที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้จักนะฮะ และยังมีคนรีวิวน้อยมากนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปหลวงพระบางครับ และนี่นะครับเป็นอีกทริปหนึ่งครับที่ได้เดินทางกลับมายังสปป.ลาวแห่งนี้นะฮะคราวนี้ครับผมเดินทางผ่านทางพรมแดนหนองคายนะครับ ซึ่งจะมุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ 2 ปีกว่าๆแล้วครับที่สถานการณ์โควิดระบาดนะครับทำให้ประเทศไทยของเราและประเทศเพื่อนบ้านนะฮะต้องปิดประเทศนะครับ เพื่อควบคุมสถานการณ์โรคระบาดนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะครับ เปิดประเทศเราก็อดไม่ได้ที่จะต้องเดินทางกลับไปเยือนสปป.ลาวอีกครั้งนะฮะ และจุดหมายแรกของผมในทริปนี้นะครับในนครหลวงเวียงจันทน์คือประตูชัยครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับหลายๆคนที่เดินทางมาจะต้องแวะมาเช็คอินที่นี่เป็นอันดับแรกครับ สำหรับประตูชัยแห่งนี้นะครับในอดีตเรียกว่าอนุสาวรีย์นะครับเป็นอนุสรณ์สถานบนถนนล้านช้างนะครับใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ก่อสร้างระหว่างปี 2500 ถึง 2511 นะครับเพื่อเป็นการ สดุดีวีรชนที่ ร่วมกันรบเพื่อประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ประตูชัยนะครับถูกตกแต่งด้วยปูนปั้นศิลปะล้านช้างนะครับนำสัตว์ในตำนานตามความเชื่อของศาสนาพุทธเช่นกินรีหรือพญานาคมาประดับไว้นะครับ แล้วก็มีเทพเจ้าในศาสนาฮินดูมาตกแต่งไว้ด้วยครับ จากนั้นนะครับผมเดินทางมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเวียงจันทน์นะครับ ก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้ครับสำหรับอัตราค่าเข้าชมนะครับอยู่ที่คนละ 30,000 กีบหรือคนละ 65 บาทเท่านั้นครับ พระธาตุหลวงหรือพระเจดีย์โลกจุฬามณีแห่งนี้นะครับ เป็นปูชนียสถานอันสำคัญของชาวลาวนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวลาวให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ ให้ความศรัทธานะครับตำนานกล่าวว่านะครับมีการก่อสร้างนับพันปีนะครับ ซึ่งอยู่ราวๆเดียวกับพระธาตุพนมของประเทศไทยครับ บริเวณศาลาลายโดยรอบองค์พระธาตุแห่งนี้นะครับ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับ แสดงพระพุทธรูปโบราณแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ของอาณาจักรล้านช้างนะครับ รวมไปถึงนิทรรศการตำนานการก่อสร้างพระบรมธาตุแห่งนี้ด้วยครับ ท่องเที่ยวกันในเมืองหลวงก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ ก็ต้องเดินทางต่อซึ่ง จุดหมายของผมในทริปนี้อยู่ที่หลวงพระบางครับ คุณเมฆนะครับ คนขับรถของผมในทริปนี้นะครับ ได้พาผมมาส่งต่อที่สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ แล้วก็โครงการรถไฟฟ้าที่ประเทศลาวร่วมกับประเทศจีนนั้นทำไว้ได้ดีมากเลยทีเดียวครับ เส้นทางรถไฟนี้นะครับ เริ่มต้นที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ไปถึงสถานีบ่อเต็งนะครับ ก็จะผ่านสถานีหลักๆ ก็จะมีสถานีวังเวียง แล้วก็สถานีหลวงพระบางครับ สำหรับการเดินทางโดยรถไฟในครั้งนี้นะครับ ผมเลือกเดินทางโดยสารชั้นที่1นะครับ ค่าโดยสารอยู่ที่คนละ 930 บาทนะครับ คิดเป็นเงินไทยนะครับสำหรับชั้นโดยสารนะครับมี 3 ระดับนะครับ มีตั้งแต่ชั้นธุรกิจ ชั้นที่ 1 และชั้นที่2นะครับ ในส่วนของราคาก็แตกต่างกันไปตามลำดับครับ เมื่อถึงสถานีรถไฟหลวงพระบางแล้วนะครับ ก็ต้องรีบเดินทางออกทางขาออกนะครับ ซึ่งผู้โดยสารนะครับที่เดินทางมานั้นที่ไม่มีรถมารับนะครับ จะต้องรีบลงไปที่จุดรับส่งรถโดยสารข้างล่างนะครับ ซึ่งถ้าใครไปช้าแล้วนะครับ รถโดยสารหมดแล้ว คุณจะต้องเหมารถตู้โดยสารไปยังหลวงพระบางเองนะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะสูงมากพอสมควรครับ แต่ถ้าไปทันรถโดยสารนั้นอยู่ที่ราคาเพียงแค่ 35,000 กีบเท่านั้นครับ ในวันที่เดินทางมานั้นนะครับ ก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวมามากเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งประเทศไทยนะครับมีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันหลายวัน แล้วก็ประเทศลาวมีค่าเงินเฟ้อนะครับทำให้ไม่ยากนักต่อการตัดสินใจที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังฝั่งลาวแห่งนี้นะครับ จากสถานีรถไฟนะครับ 15 นาทีเท่านั้นก็มาถึงยังใจกลางเมืองหลวงพระบางนะครับ ที่พักของผมในคืนนี้นะครับ อยู่ที่ซอยโจมานะครับ ซอยที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะว่าอยู่ใจกลางของเมืองหลวงพระบางนะครับ ที่พักของผมชื่อว่าหัวเชียงเกสต์เฮาส์นะครับ อยู่ที่ราคา 150,000 กีบ หรือประมาณ 380 บาทเท่านั้นนะครับ ผมเดินทางมาถึงก็จะ6โมงเย็นแล้วนะครับ ก็อดใจรอช้าไม่ได้นะครับ ที่จะต้องเดินออกไปหาอะไรกินที่ตลาดมืดนะครับ ซึ่งการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับ ห่างกัน2 ปีกว่าแล้วนะครับ ตลาดมืดหลวงพระบางในวันนี้นะครับ ถูกจัดระเบียบใหม่นะครับ ถือว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ เจ้าของร้านอาหารก็ยังเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิม ซึ่งผมก็ยังจำได้และก็ ยังเลือกที่จะกลับมาทานอีกครั้งนะครับ เช้าวันที่ 2 ของหลวงพระบางนะครับ ผมตื่นเช้าเป็นพิเศษเลยนะครับ วันนี้เพื่อเดินออกมาชมความสวยงามของเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ ยิ่งได้มีโอกาส ได้ไปเที่ยวชมตลาดเช้าแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าหลงรักเมืองหลวงพระบางมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวครับ เช้านี้นะครับผมฝากท้องไว้ที่ร้านกาแฟประชานิยมครับข้าวต้มที่นี่อร่อยมากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังหลวงพระบางแห่งนี้นะครับ ต่างก็ถูกอกถูกใจนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ รสชาติดี รสชาติอร่อย แล้วก็บริการดีเป็นอย่างยิ่งครับ หอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางแห่งนี้นะครับ อดีตนะครับเป็นพระราชวังหลวงนะครับ เดิมพระราชวังแห่งนี้นะครับเป็นของเจ้ามหาชีวิต สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2477 นะครับ ในสมัย ของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์นะครับ สืบทอดมาจนถึงเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนานะครับ มหากษัตริย์องค์สุดท้ายของประเทศลาวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ สถานที่แห่งนี้นะครับใช้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับจัดแสดงโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนะครับ ของมีค่าเช่นบัลลังก์เครื่องสูง เครื่องราชูปโภคต่างๆนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ไม่สามารถถ่ายภาพมาให้ชมได้ครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ผมมีแผนที่จะเดินทางไปยังน้ำตกตาดกวางสีนะครับ โดยผมเลือกที่จะเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งอัตราค่าเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่หลวงพระบางนั้นอยู่ที่เพียงวันละ 200 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันไปเพียงแค่ 30,000 กีบนะครับ ก็เดินทางไปถึงแล้วนะครับ ระยะทางไม่ไกลครับ 32 กิโลเมตรเท่านั้นครับ บริเวณทางเข้าน้ำตกนั้นนะครับ จะมีศูนย์อนุรักษ์หมีอยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง จะเป็นแหล่งรวบรวมหมีจากการช่วยเหลือจากการค้าสัตว์ป่าในสถานที่ต่างๆในประเทศลาวนะครับ ซึ่งค่าเข้าชมน้ำตกนั้นส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะนำมาอนุรักษ์นะครับบำรุงหมีของที่นี่ด้วยครับ น้ำตกตาดกวางซีนะครับมีทั้งหมดจำนวน 4 ชั้นนะครับ สูงโดยรวมประมาณ 75 เมตรนะครับ ที่นี่นะครับเป็นน้ำตกหินปูนนะครับ จึงทำให้น้ำตกที่นี่มีสีเขียวเป็นสีเขียวมรกตนะครับ ผมเดินทางมาหลวงพระบางก็หลายครั้งนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งที่ได้มาเยือนที่นี่นะครับ มองไปทางไหนก็สวยงามไปหมด อยากจะสูดอากาศที่นี่ ทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าใครที่เดินทางมายังน้ำตกตาดกวางซีแห่งนี้แล้ว จะต้องได้รับความประทับใจกลับไปแน่นอนครับ เช้าวันที่ 3 แล้วในหลวงพระบางนะครับ เวลาตี 5กว่าๆครับ ผมได้ยินเสียงกลองจากวัดดังขึ้นนะครับ ประกาศให้รู้ว่าอีกสักครู่พระจะลงมาบิณฑบาตแล้วนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบประเพณีวัฒนธรรมของที่นี่นะครับ มีความสวยงาม งามในศรัทธานะครับ งามต่อพุทธศาสนานะครับ ที่นี่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงศรัทธาจริงๆครับ พระเณรที่ได้รับบาตรแล้วนะครับ ก็มีเมตตาต่อเด็กต่อผู้ยากไร้นะครับ ก็จะมีการแบ่งปันอาหารที่ได้รับบิณฑบาตมาให้ผู้ยากไร้ด้วยนะครับ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจในความเป็นหลวงพระบางมากๆครับ หลังจากที่ผมใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดินขึ้นพระธาตุภูสีในตอนเช้านะครับ ก็แน่นอนครับก็ อากาศดีครับจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ ซึ่งที่นี่ถูกขนานนามว่าถ้าใครมาถึงหลวงพระบางแล้วไม่ได้ขึ้นพระธาตุภูสีนั้น ถือว่ามาไม่ถึงหลวงพระบางครับ ภูสีครับเป็นเนินเขาสูงประมาณ 100 เมตรนะครับ ด้านหน้าติดกับแม่น้ำโขงนะครับ ด้านหลังติดกับแม่น้ำคานนะครับ บนยอดภูประดิษฐานพระธาตุภูสีนะครับ บนจุดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะ นิยมขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า พระอาทิตย์ตกในตอนเย็นนะครับ ก็ได้ชมวิว บ้านเมืองของหลวงพระบางแห่งนี้ได้สุดลูกหูลูกตาครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับ วัดเชียงทองแห่งนี้นะครับเป็นอีกวัดที่ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่มีศิลปะล้านช้างที่สวยงามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะลายคำนะครับ ที่ถือว่าเป็นศิลปะยุคทองของอาณาจักรล้านช้างนะครับ ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งของหลวงพระบางก็ว่าได้ครับ จากนั้นนะครับผมเดินทางต่อไปยังน้ำตกตาดแส้นะครับ ซึ่งน้ำตกตาดแส้แห่งนี้เป็นน้ำตกขนาดกลางนะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีการรีวิวนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวของประเทศไทยยังมาเที่ยวที่นี่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำตกที่นี่นะครับอยู่ห่างจากหลวงพระบาง 16 กิโลเมตร การเดินทางนั้นไม่ยากเท่าไหร่นักนะครับ มีทั้งทางลาดยางทางขรุขระตลอดจนถึงการโดยสารทางเรือร่วมด้วยครับ
ขึ้นมาข้างใน ใจ
เดินทางมาถึงริมฝั่งน้ำแล้วนะครับ ก็จะต้องนั่งเรือต่อไปยังน้ำตกนะครับ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้อยู่ บริเวณริมแม่น้ำแควขานนะครับ นั่งเรือมาประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ไม่นานมากนะครับ ผม ชมทิวทัศน์ตลอด 2 ฝั่งริมน้ำถือว่าค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวครับ น้ำตกตาดแส้แห่งนี้นะครับเหมาะแก่การเล่นน้ำเป็นอย่างมาก เพราะว่าน้ำตกในแต่ละชั้นนั้นไม่สูงมากนะครับ แล้วก็น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำใสนะครับ พื้นหินนั้น ไม่ลื่นเลยนะครับ ถือว่าเด็กๆก็เล่นได้นะครับ ถ้าอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ แล้วก็ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมานั้นนะครับ ผมเชื่อว่าต้องประทับใจนะครับ เพราะว่าจุดเล่นน้ำของที่นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ แล้วก็ได้มองเห็นได้เข้าถึงน้ำตกได้อย่าง ใกล้ชิดครับ ครับและในหลวงพระบางยังมีสถานที่ที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับ ที่รอคุณได้มาสัมผัสครับ เชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าคุณจะได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนครับ และสำหรับทริปหน้านะครับ จะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรนั้นนะครับ อย่าลืมคอยติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ